ภารกิจวันนี้นะคะ อย่างที่เห็นเลยว่าวันเนี้ยวันเกิดแตงโมลูกสาวแท้ๆของ Aoffy นะวันนี้ครบ10 ขวบแล้ว ปกติออฟทำงานเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแตงโมเนี่ยเขาจะอยู่กับทางพ่อเขาด้วย แล้วก็ทาง Aoffy ด้วย ปกติออฟไม่ค่อยไม่ได้มารับแตงโม แต่วันนี้เรามารับลูกด้วยตัวเองเลย ลองดูว่าแตงโมจะรู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้บอกไว้ครบ10 ขวบของนางนะคะ ของขวัญวันเกิดปีนี้ก็อาจจะไม่ได้ให้เหมือนของเพชร เพราะว่าของเพชรเนี่ยมันต้องใช้ตังค์แล้ววัยนี้นะ แต่ก็ต้องทำงานด้วย
ทำงานด้วย
แต่ของแตงโมเนี่ยออมไม่ได้สอนให้ลูกเนี่ยใช้เงินฟุ่มเฟือย แต่จะสอนให้ลูกรู้จักการให้นะคะ แล้วก็รู้จักการทำบุญนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เรามารับแตงโมแล้วเจอเค้กสุดพิเศษของเราจะเป็นไงบ้างไปดู ดูไหนละอู้นี่สนามเด็กเล่นมาไปสิ
ไปสิ
โม
ก็นี่ไงอยู่ในเอว
แตงโม
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ยเป็นไงมั่งเลิกเรียนนานยัง
นานแล้ว
นานแล้วเหรอวันนี้วันอะไรนะ
วันเกิดหนูวันเกิดหนู
อุ้ยจริงเหรอโอ้ยนั้นต้องกลับบ้านนอนละ กลับบ้านนอนได้ไหม
ไม่ได้หนูจะต้องเล่นต่อ
ไม่ได้หนูจะต้องเล่นต่อหรือว่าหนูจะต้องไปได้ของขวัญ
หนูต้องได้ของขวัญ
มายุ่งอะไรเนี่ย
ไปก็ได้วะ
<laughs> ล้อเล่นวันนี้สิ ของขวัญวันเกิดวันนี้ต้องเป็นอะไรนะ
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม จะต้องดูแล้วว่าจะเป็นของขวัญวันเกิดอะไรหนูรักแม่ไหม
อะไร
แม่รักหนูนะ รักมากไหม
มาก
มาเอารู้ได้ไงว่าแม่รักหนูมาก
เอาหนูไม่รู้หมายถึงหนูไม่รักแม่ออกมาก
โต ถ้าแม่แก่ตัวไปหนูจะเลี้ยงแม่ไหม
เลี้
เลี้ยงแบบไหน
ยงแบบที่ไม่เอาใครเลี้ยงหนูมา
เหรอโอ้ตอนเด็กๆหนูกินเก่งจะตายแล้วงี้หนูจะเลี้ยงแม่ไหวเหรอ
แมวก็ต้องกินเก่งๆแมวก็ต้องกินเก่งๆไง
จริงเหรอ
จริงไหม
ไปเร็วเด็กๆมาเร็วลูกมาแหมห้ามลืมตานะหนูชอบตัวการ์ตูนอะไรมากที่สุดแตงโม
บอมบอมพูลินแล้วก็เอเรียลก็เอลซ่า
แล้วก็เอเรียลใช่ไหม1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy
Birthday to you
เย้ชอบไหมอธิษฐานก่อนอธิษฐานเลย
ขอให้หนูเรียนเก่งๆ
ขอให้หนูเรียนเก่งๆสมพรปากนะลูกนะตั้งใจ เรียนหนังสือด้วยนะโอเคไหมโอเคค่ะเอาเป่า
Happy birthday to you.
ตัวนี้จะเป็นใครตัวนี้จะเป็นใคร
เป็นหนู
อันไหนขนเพชรอันไหนขนเพชร
นี่ใคร
พี่ขนเพชร
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
พรุ่งนี้จะไปปล่อยปลากัน
แม่ออฟบอกว่าเรามีเหลือแล้วเราควรแบ่งปันให้คนอื่นบ้างเพราะการให้เท่ากับได้ บ๊ายบายไม่โดนฆ่าแล้วนะ ได้อาหารแล้ว กินให้อร่อยนะ
Happy
to you ตบมือ